ครับก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเวลาบ่ายโมงตรงของวันพุธของ ของทุกสัปดาห์นะครับ เราก็จะมาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของพระรัตนตรัยนะครับผม อ่า ทุกคาบนะครับ ครูก็จะมีลิงก์ใบความรู้ให้สำหรับนักเรียนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีหนังสือกันเนาะอ่า ลิงก์ใบความรู้นี้ก็เป็นลิงก์ใบความรู้ที่แปดนะครับ เรื่องของพระรัตนตรัยนะครับ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ โดยครูก็จะทิ้ง ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ อ่า รูปร่างหน้าตาของใบความรู้ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ โดยจะมีสามหน้าด้วยกันนะครับ หน้าแรกก็จะเป็น แบบนี้ครับ ใบความรู้ที่แปดเรื่องพระรัตนตรัยครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมีความหมายนะครับ ของพระรัตนตรัย หน้าที่สอง รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ และก็หน้าสุดท้ายหน้าที่สามนะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพระรัตนตรัยครับ โดยครูก็จะมี เป็นคลิปวิดีโอนะครับ แอนิเมชันนะครับ ของอช่องธรรมศึกษาแอนิเมชันนะครับ มาให้เราดูนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องของพระรัตนตรัยนะครับ มีคุณครูและก็นักเรียนนะครับเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพระรัตนตรัยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ
วิชาธรรม ชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ติกะ คือหมวดสาม รัตนะสามอย่าง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
<sighs> ขอโทษค่ะคุณครู พอดีเมื่อคืนหนูดูละครเพลินดึกไปนิด
ละครอะไร สนุกติดพันขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแก้วสารพัดนึกค่ะ ถ้าหนูมีแก้วแบบนั้นบ้าง จะเนรมิตข้าวของมีค่าให้เต็มเลย
ไม่ต้องมีแก้วสารพัดนึก พวกเราก็มีแก้วที่มีค่าหาที่เปรียบไม่ได้อย่างพระรัตนตรัยอยู่แล้วล่ะ รัตนะ หรือ รัตนะ แปลว่าแก้ว ปกติจะหมายถึงอัญมณีหรือแร่ธาตุที่มีค่ามากหาได้ยาก เช่น เพชร พลอย ทับทิม เป็นต้น หรือคน สัตว์ สิ่งของที่ดีประเสริฐสุดก็เรียกรัตนะได้ เช่น อิทธิรัตนะ หญิงที่ประเสริฐ หัตถิรัตนะ ช้างประเสริฐ พระรัตนตรัยในที่นี้แปลว่า แก้วสามประการ หมายถึง สิ่งที่ประเสริฐสุด มีค่ามาก หาสิ่งเปรียบไม่ได้สามประการ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์
ทำไมทั้งสามอย่างนี้ถึงมีค่ามากล่ะคะ
ก็เพราะว่าประการแรก พระพุทธ คำว่า พุทธะ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในที่นี้หมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระบรมศาสดา ผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง และทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาขึ้น ซึ่งพระคุณของพระพุทธเจ้ามีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ที่สำคัญจะมีสามข้อ คือ หนึ่ง พระปัญญาคุณได้แก่ ความฉลาดรอบรู้ในธรรมทั้งปวง สอง พระบริสุทธิคุณได้แก่ ความบริสุทธิ์สิ้นกิเลส สาม พระมหากรุณาคุณได้แก่ ความมีพระหฤทัยสงสาร คิดช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงอาศัยพระมหากรุณาคุณนี้เป็นที่ตั้ง จึงได้เสด็จจาริก ประกาศพระศาสนาสั่งสอนประชาชน ให้ประพฤติดี ประพฤติชอบ ได้รับความสุข พ้นจากทุกข์ทั้งปวง
โอ้โห หนูก็พอนึกออกแล้วค่ะ ว่ามีค่ามากขนาดไหน ถ้างั้น แก้วข้อที่สองก็คือพระธรรมคำสั่งสอนนี่เอง
ใช่แล้ว รัตนะประการที่สองคือพระธรรม สอง พระธรรม หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด แบ่งได้เป็นสองอย่างคือ ธรรมกับวินัย ธรรม ได้แก่คำสอนที่เนื่องด้วยการปฏิบัติ เป็นหลักที่ควรรู้และปฏิบัติ เพื่ออบรมกาย วาจา ใจ ให้ละเอียดประณีตขึ้นตามลำดับ จนกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ วินัย ได้แก่คำสั่งสอนที่เนื่องด้วยข้อบัญญัติ เป็นข้อห้าม เป็นหลักปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ดีงามในหมู่คณะ พระธรรมคำสั่งสอน สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัทธรรม แปลว่า ธรรมของคนดี หรือ ธรรมที่ทำให้เป็นคนดี แบ่งเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง ปริยัติสัทธรรม สัทธรรม คือสิ่งที่พึงศึกษาเล่าเรียนในพระไตรปิฎก สอง ปฏิปัตติสัทธรรม สัทธรรมคือสิ่งที่พึงปฏิบัติ ได้แก่ ไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา สาม ปฏิเวทสัทธรรม สัทธรรมคือผลที่จะพึงบรรลุ ได้แก่ มรรคผล และนิพพาน เหตุที่พระธรรมมีค่ามาก เพราะจะช่วยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วทั้งสองประเภท คือ หนึ่ง ที่ชั่วในภพนี้ คือการเป็นคนชั่ว เสื่อมจากความดี จากลาภยศ ต้องโทษทัณฑ์ ถูกคุมขัง ได้รับความทุกข์ร้อนต่างๆ สอง ที่ชั่วในภพหน้า ได้แก่ อบายภูมิ คือ ที่อันหาความเจริญไม่ได้ สี่อย่าง คือ นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย
น่ากลัวจัง หนูไม่อยากโดนลงโทษ และก็ไม่อยากตกนรกด้วยค่ะ ต่อให้มีแก้วแหวนของมีค่า ก็คงจะเอาไปใช้ในนรกไม่ได้แน่ๆ
ถ้าปฏิบัติตามพระธรรมย่อมไม่ถึงความเสื่อม ไม่ตกอบายภูมิ และได้รับความสุขตามสมควรกับการปฏิบัติอย่างแน่นอน รัตนะข้อที่สามคือพระสงฆ์ สาม สงฆ์แปลว่าหมู่ ในที่นี้หมายถึงหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัย โดยอริยสงฆ์คือพระสงฆ์ผู้เป็นพระอริยบุคคล หมายถึงหมู่พระสาวกที่ได้บรรลุมรรคผลและนิพพานแล้ว แบ่งเป็นสี่จำพวก คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ จัดเป็นสังฆรัตนะโดยตรง
เอ๋ แล้วพระภิกษุที่หนูใส่บาตรทุกเช้า หรือที่ไปฟังท่านเทศน์ที่วัด ก็เป็นอริยสงฆ์ด้วยหรือเปล่าคะ
หากเป็นหมู่พระภิกษุที่บวชถูกต้องตามพระวินัย แต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน เราจะเรียก สมมุติสงฆ์ พระสงฆ์โดยสมมุติ สมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย จัดเป็นสังฆรัตนะโดยอนุโลม พระสงฆ์นับเป็นรัตนะประการที่สาม เพราะท่านประพฤติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วจึงสอนให้ผู้อื่นทำตาม ซึ่งศาสนาพุทธตั้งมั่นยั่งยืนมาจนถึงตอนนี้ ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์เป็นกำลังสำคัญในการรักษา ทรงจำ ศึกษา ปฏิบัติ และเผยแผ่สืบต่อกันมา โดยสรุปรัตนะสามก็คือ หนึ่ง ท่านผู้สอนให้ประชุมชนประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ตามพระธรรมวินัยที่ท่านเรียกว่าพระพุทธศาสนา ชื่อพระพุทธเจ้า สอง พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่าน ชื่อพระธรรม สาม หมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ชื่อ พระสงฆ์ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ทั้งสามนี้รวมกันเรียกว่า พระรัตนตรัย หรือพระไตรรัตน์ เพราะเป็นสิ่งประเสริฐสุด มีค่ามาก หาที่เปรียบไม่ได้ เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เพราะสามารถดับทุกข์ นำความสุขความเจริญมาให้ แก่ผู้ยอมรับนับถือ ซึ่งรัตนะมีค่าอย่างอื่น ไม่สามารถนำมาให้ได้ การถึงรัตนะทั้งสามเรียกว่า ไตรสรณคม พระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันเกษมสูงสุด ไม่มีที่พึ่งที่ระลึกอื่นใด เทียบเท่าได้ ย่อมกำจัดทุกข์ให้ถึงความสุข ทั้งได้สมบัติอันยิ่งยวดคือพระนิพพาน
โอ้โห ต่อไปหนูจะไม่ดูละครดึก จะได้ไม่ง่วงนอนตอนเรียนอีก ถ้ารู้ว่ามีของมีค่าขนาดนี้ หนูไม่อยากได้แก้วสารพัดนึกแล้วล่ะค่ะ
<laughs> อืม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 
<laughs>
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับก็เป็นการพูดคุยกันเรื่อง ระหว่างคุณครูกับนักเรียนเนาะเรื่องของพระรัตนตรัยนะครับ เพื่อความเข้าใจ เดี๋ยวครูจะสรุป ให้นะครับ คำว่าพระรัตนตรัยนะครับมาจาก คำว่า รัตนะครับซึ่งแปลว่าแก้วหรือสิ่งที่ประเสริฐและอีกคำก็คำว่า ไตรนะครับซึ่งแปลว่าสามฉะนั้นพระรัตนตรัยนะครับเมื่อแปลรวมกันนะครับจึงแปลว่าแก้วสามดวงหรือสิ่งประเสริฐสามสิ่งนะครับที่ พุทธศาสนิกชนนะครับเคารพนับถือสูงสุด โดยประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรมและก็พระสงฆ์นะครับ เรามาดูพระพุทธกันก่อนครับ พระพุทธนะครับโดยคำว่าพุทธเนี่ยแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่น และผู้เบิกบานนะครับ ผู้รู้ในที่นี้นะครับก็คือรู้ในความเป็นไปในธรรมชาติทั้งปวง ส่วนผู้ตื่นนะครับก็คือตื่นจากความโง่เขลา และผู้เบิกบานนะครับก็คือไม่มีสิ่งใดทำให้จิตใจเศร้าหมองอีกแล้วนะครับซึ่งหมายถึงผู้ที่ตรัสรู้อริยสัจสี่ ก็คือความจริงที่ประเสริฐสี่ประการนะครับ หรือพระพุทธในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองครับผม ส่วนพระธรรมนะครับ พระธรรมในที่นี้ก็คือหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ โดยธรรมในที่นี้นะครับมีเสียงพ้องกับคำว่าธรรมในภาษาไทยนะครับ โดยถ้าข้อความไม่ชัดเจนอาจเติมสระอะเป็นธรรมะนะครับ แต่จะใช้คำว่าธรรมะเนี่ยเฉพาะ เมื่อหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับ โดยคำว่าธรรมหรือธรรมะเนี่ยครับเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนะครับ โดยคำว่าธรรมในที่นี้เนี่ยแปลว่าสิ่งที่แบกไว้ หมายถึงกฎหมายหน้าที่ยุติธรรม ความถูกต้อง คุณความดีคุณธรรมหรือธรรมชาติเป็นต้นนะครับ และสุดท้ายก็คือ พระสงฆ์ครับ พระสงฆ์เนี่ยเรามักจะเรียกสมณเพศในพระพุทธศาสนาว่าพระสงฆ์กันใช่ไหมครับ แต่คำว่าสงฆ์ในที่นี้เนี่ยหมายถึง องค์คณะของผู้เป็นสรณะมากกว่า แต่สรณะในพุทธศาสนาแต่ละรูปนั้นเรียกว่า ภิกษุนะครับซึ่งแปลตามรูปศัพท์หมายถึงผู้ขอ โดย มีรากศัพท์เดียวกันกับคำว่า ภิกษาจารย์นะครับ โดยพระสงฆ์ในที่นี้หมายถึง สาวกหรือนักบวชที่เป็นผู้ชายในพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งในสี่ของพุทธบริษัทนะครับ ซึ่งเดิม เราจะเรียกนักบวชผู้ชายในศาสนาพุทธนะครับว่าภิกขุ ซึ่งคำว่าภิกขุนะครับเป็นภาษาบาลีนะครับ ส่วนคำว่าภิกษุ ก็เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ โดยพระสงฆ์เนี่ยจัดว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการสืบทอดพระ ศาสนานะครับ เพราะเป็นศาสนทายาทนะครับผู้สั่งสอนพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปนะครับ พระสงฆ์จึงต้องประพฤติ ปฏิบัติตนให้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติของพระสงฆ์ที่ดีตามพุทธบัญญัติครับ นี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ เรื่อง ของพระรัตนตรัยนะครับ อ่ะ โดยก่อนจะจากกันไปนะครับ ครูก็ มีอ่า แบบทดสอบหลังเรียนให้นักเรียนทำนะครับเหมือนในทุกๆคาบนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่แปดเรื่อง พระรัตนตรัยนะครับโดยให้บอกความหมายและความสำคัญ ขององค์ประกอบของพระรัตนตรัยนะครับในแต่ละองค์ประกอบนะครับ ว่า พระรัตนตรัยเนี่ยแต่ละองค์ประกอบมีความหมายและความสำคัญอย่างไรนะครับ อ่ะนี่รูปร่างใบงานเราก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งวันที่นักเรียนมารับนมแล้วก็มารับใบงานของเดือน กรกฎานะครับ นักเรียนบางส่วนก็ได้ไปแล้วนะครับ ส่วนนักเรียนคนไหนที่วันนั้นไม่ได้มารับนมหรือมารับใบงานนะครับ ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ตามนี้เลยนะครับ โดยครูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ หรือนักเรียนคนไหนที่ไม่สามารถปริ้นออกมาได้นะครับ ก็ให้ทำในสมุดเรียน วิชาสังคมศึกษานะครับ หรือทำในกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ครับ เอาตามที่นักเรียนสะดวกเลย เรื่องสุดท้ายนะครับที่จะแก้แจ้งนะครับก็คืออ่า อ่าคาบนี้นะครับก็จะเป็นคาบสุดท้ายของเดือนนี้แล้วเนาะก็ให้นักเรียนนะครับนำใบงานวิชาสังคมศึกษานะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ให้มาส่ง ในวันที่นักเรียนหรือผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ มารับนมหรือใบงานนะครับ ของเดือนสิงหาคมนะครับ โดยย้ำนะครับให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เพราะว่าหากนักเรียนไม่เขียนมาเนี่ยครูก็ไม่รู้ว่าจะครูจะให้คะแนนใครนะอ่ะย้ำนะครับให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ โดยวันเวลาในการรับนมกับใบงานนะครับ ครูประจำชั้นในแต่ละห้อง เดี๋ยวท่านก็จะแจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละชั้นอีกทีนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ครูก็จะฝากนักเรียนนะครับ ให้ ดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด ระบาดหนักเนาะ จะออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมส ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย